คนจะงามงามน้ำใจใช่ใบหน้า คนจะสวยสวยจรรยาใช่ตาหวาน คนจะแก่แก่ความรู้ใช่อยู่นาน คนจะรวยรวยศีลทานใช่บ้านโต เจริญธรรมท่านผู้ชมทุกๆท่าน ยินดีต้อนรับสู่สถานลานบุญออนไลน์ วัดเจดีย์ รายการสาระธรรมะดี เพื่อเพิ่มเติมเสริมแต่งสติปัญญาบารมี และบำเพ็ญกุศลทำความดีพร้อมๆกัน เสนอเรื่อง 9 วิธีครอบครัวอบอุ่นมีความสุข ครอบครัวเป็นหน่วยสังคมเล็กๆ ที่มีความอบอุ่น ที่มีความรัก เป็นเครื่องถักทอต่อเติมเสริมแต่ง และก็เป็นโลกสวรรค์เล็กๆ ที่สามารถอยู่ด้วยกันอย่างมีความสุข เรามาเรียนรู้ไปพร้อมๆกัน ว่าทำอย่างไรครอบครัวจะอบอุ่น และอยู่อย่างมีความสุข ประการที่หนึ่งให้เวลาคนในครอบครัว เวลาเป็นเรื่องจำเป็นและสำคัญท่านผู้ชมทั้งหลาย วันหนึ่งเรามีเวลาที่จะต้องทำงาน 8 ชั่วโมง 9 ชั่วโมง แต่ก่อนถึงเช้าเราก็ต้องมีเวลาอยู่กับคนในครอบครัว ปฏิสัมพันธ์พูดคุยให้เป็นฉันมิตร หลังจากเลิกงานก็ต้องมีเวลาให้กับคนในครอบครัว มีเวลาคุยกันถามกันทำกิจกรรมร่วมกัน เพื่อให้ช่องว่างมันลด เพื่อเติมเต็มเวลาซึ่งกันและกัน หลายคนมักจะทุ่มเวลาให้กับการทำงาน จงลืมคนในครอบครัว จงลืมสามี ลืมภรรยา ลืมลูกๆ หรือบางทีก็ลืมผู้สูงอายุที่อยู่บ้าน ตรงนี้ก็ทำให้ครอบครัวไม่ค่อยอบอุ่นสักเท่าไหร่ อยากได้ความอบอุ่นคืนมา ต้องเจียดเวลาแบ่งเวลาบริหารเวลาให้พอดีพอเหมาะพอควร ไม่น้อยไม่มากจนเกินไป ประการที่สอง รอกินข้าวพร้อมกัน การทานข้าวพร้อมกันนี่ท่านผู้ชมทั้งหลาย เป็นการแสดงความเอื้ออาทร แสดงความมีน้ำใจ แสดงความเคารพกติกาของครอบครัว เรียกว่าพร้อมเพรียงกันทานข้าว เพราะเวลาทานข้าวเนี่ยจะเห็นหน้าพร้อมหน้าพร้อมตา ได้ทานอาหารรสเดียวกันอยู่ด้วยกัน ได้คุยกันบ้าง ได้เห็นหน้าเห็นตาได้ปฏิสัมพันธ์ เขาเรียกว่าเกิดมิตรภาพที่ดีในวงข้าว นี่สำคัญ นะพ่อแม่หลายคนรอลูกต้องกลับจากที่ทำงานรอทานข้าวด้วย ภรรยาก็รอสามีซึ่งเดินทางกลับจากที่ทำงานก็รอทานข้าว แต่บางทีมันก็จำเป็นด้วยระยะเวลาเดินทางนู่นนั่นนี่บ้าง อันนี้ก็ต้องทำความเข้าใจ แต่ถึงอย่างไรก็ตามก็ควรจะมีเวลาที่จะทานข้าวพร้อมกัน เพื่อลดช่องว่างเช่นเดียวกันเติมเต็มความรักเติมเต็มความอบอุ่นเติมเต็มความเห็นอกเห็นใจเติมเต็มความห่วงหาอาทรให้มันมากขึ้นท่านผู้ชมทั้งหลาย ประการที่3ให้กำลังใจกัน แน่นอนการทำงานก็ต้องมีเหนื่อยบ้างมีท้อบ้างมีอุปสรรคมีปัญหา ตามมา เมื่อฝ่ายใดมีปัญหาก็ต้องรู้จักให้กำลังใจกัน เรียกว่าพูดให้กำลังใจ เดี๋ยวตั้งสติให้ดีแล้วมาหาทางออกทางแก้ไปพร้อมๆกัน มันไม่แย่จนเกินไปหรอก เดี๋ยวปรึกษา ผู้สูงคุณวุฒิปรึกษาผู้สูงอายุ อ้าวมาคุยกัน ให้กำลังใจกันมันหนัก หนักก็ผ่านได้อยู่แม่ มันมีอุปสรรคผ่านได้อยู่พ่อ ถ้าไงเราก็มาคุยกันหาทางออกทางเลือกที่ดี คิดว่าทางเลือกมันต้องมี จะหนักแค่ไหนถ้าเรามีกำลังใจดี ให้กำลังใจซึ่งกันและกัน คนที่ประสบ ภัยหรืออุปสรรคทั้งหลาย ก็จะมีกำลังใจลุกขึ้นมาแก้ปัญหาทำความเข้าใจหาช่องทางหาวิธีแก้ที่สร้างสรรค์โดยไม่ไปหันหาเข้าอบายมุขหนีพ่อหนีแม่หนีครอบครัวไม่ใช่วิธีแก้ปัญหาครับมีการสร้างปัญหาเพิ่มเพราะฉะนั้นต้องให้กำลังใจกันทั้งเรื่องที่เป็นอุปสรรค เวลาท้อทุกข์ มีปัญหาก็ต้องให้กำลังใจคำว่ากำลังใจก็คือเป็นเพื่อนเห็นอกเห็นใจเข้าใจ และพร้อมที่จะเคียงบ่าเคียงไหล่ในยามมีปัญหาหรือความทุกข์ให้กำลังใจเวลามีความสุข คือแสดงความยินดีชื่นชม มอบดอกไม้ให้คำชม หรือบางทีก็อาจจะ จับมือโอบกอดให้กำลังใจเขาเรียกสัมผัสรักท่านผู้ชมทั้งหลายดีทั้งนั้นแหละครับ นะ โดยเฉพาะลูกหลานคนในครอบครัว ก็ให้กำลังใจซึ่งกันและกันเพราะกำลังใจที่อบอุ่นที่สุดเนี่ย คือกำลังใจจากคนในครอบครัว แต่ลูกหลายคนมองไม่เห็นกำลังใจจากพ่อแม่หรอก ชอบไปเอาแต่กำลังใจนอกบ้านเอากับเพื่อน นะหรือเอากับเพื่อนร่วมงานอย่างเดียวแต่เรามองอีกมุมหนึ่งว่า ลูกทุกคนมีอะไรได้ทุกวันเนี่ย เราได้จากพ่อแม่เป็นที่หนึ่งของโลกก็ว่าได้ วันเราอย่าลืมที่จะเติมกำลังใจให้พ่อแม่ พ่อแม่ก็จะให้กำลังใจลูกอยู่แล้ว อันนี้สำคัญ ประการที่สี่ให้ใส่ใจเรื่องเล็กๆน้อยๆแต่สำคัญ วันเกิดเขาพยายามจำให้ได้ อาจจะต้องไม่เลี้ยงอะไรกันมากมาย แต่รำลึกนึกถึง การที่เรานึกถึงเรื่องเล็กๆของเขาแปลว่าเราใส่ใจเขาเราให้เกียรติเขา เรารักเขาจริงเห็นใจ ที่จะร่วมสุขร่วมทุกข์กับคนในครอบครัวเรื่องเล็กน้อยอย่ามองข้าม บางทีไปเยี่ยมญาติฝ่ายสามีฝ่ายภรรยา ก็ต้องไปด้วยกัน อย่าอ้างนู่นอ้างนี่บ่ายเบี่ยงที่จะไม่ไปเยี่ยมปู่ย่าหรือไม่ไปเยี่ยมตากับยาย ก็ต้องไปพร้อมกัน เรียกว่าเรื่องเล็กน้อยแต่สำคัญในชีวิต เราให้เกียรติฝ่าย สามีเราก็ต้องให้เกียรติฝ่ายภรรยาเช่นเดียวกัน เรียกว่าเรื่องเล็กน้อยก็สำคัญ นะเอาใจใส่ ปัดกวาดเช็ดถูดูแล ถามสารทุกข์สุขดิบจึงเล็กๆน้อยๆอย่ามองข้ามท่านผู้ชมทั้งหลายและอีกหนึ่งเรื่องเล็กแต่บางคนมองว่า มันใหญ่สำคัญ แต่อย่ามองข้าม ก็คือ ชวนกันไปทำบุญสุนทรทานบ้าง วันเกิดลูก วันครบรอบวันแต่งงานหรือวันครบรอบพ่อแม่ฝ่ายใดฝ่ายหนึ่งท่านถึงแก่กรรม หรือวันหยุดสุดสัปดาห์อยากทำบุญสุนทรทานไปพักผ่อนแวะทำบุญนู่นนั่นนี่ เป็นความดี เป็นการเติมความสุขเป็นการลดช่องว่าง ให้ความเอื้อเฟื้อให้ความเผื่อแผ่ให้การแบ่งปันให้ธรรมะเป็นตัวเชื่อมต่อความสุขความอบอุ่นในครอบครัว ประการที่5ครอบครัวจะอบอุ่นได้ข้อนี้ก็สำคัญไม่ยิ่งหย่อนกว่าข้ออื่น ก็คือติดต่อกันเสมอ ถามไถ่เป็นเรื่องจำเป็น ทานข้าว กลับบ้านผิดเวลาก็ถามไถ่ฝนตกไหม มีเงินใช้เพียงพอหรือเปล่าสุขภาพเป็นไงเมื่อคืนนอนหลับฝันดีไหม ถามไถ่ครับ แต่ไม่ใช่ไปจ้ำจี้จ้ำไซทุกเรื่อง ถามไถ่ติดต่อให้เป็นปกติ ดูแลสุขภาพนะพ่อนะแม่อย่าขับรถเร็วนะถามไถ่กันครับ ความห่วงใยผูกพันสัมพันธ์และไมตรีแค่ถามก็รู้สึกดีมีความสุข มีคนเป็นห่วงเราเนี่ยมันมีความสุขท่านผู้ชมทั้งหลาย ส่งไลน์หากันบ้างถามทางเฟซบ้างโทรศัพท์บ้าง ก็เป็นการเชื่อมความรัก ความเอื้ออาทร ความเห็นอกเห็นใจ หรือความใส่ใจซึ่งกันและกัน อันนี้ก็สำคัญเรียกว่าติดต่อกันอยู่เสมอ จะไปไหนก็ต้องบอก จะไปคิดว่าถือวิสาสะเฮ้ยเดี๋ยวรู้เอง ไปแป๊บเดียวนู่นนั่นนี่บางทีเรื่องเล็กๆนี่ก็ทำให้ขิดข้องหมองใจกันได้ในครอบครัวนะท่านผู้ชมทั้งหลาย ไฟลัดวงจรนี้ก็ ไฟไหม้บางทีเกิดจากไฟลัดวงจรเล็ก ไฟไหม้ป่าก็เกิดจาก จุดเล็กๆไม่ขีดเล็กๆนิดๆหน่อยๆนะเพราะฉะนั้นอย่ามองข้ามสิ่งเล็กๆน้อยๆการติดต่อสัมพันธ์เกี่ยวข้อง นะบอก จะไปประชุมจะไปธุระนู่นนั่นนี่ บอกครับเพื่อคนทางบ้านจะไม่ได้ห่วงวิตกกังวลหรือจะต้องไม่ต้องรอทานข้าวด้วยเพราะจำเป็นต้องเดินทางทำความเข้าใจติดต่อ โดยเฉพาะยุคออนไลน์ต้องใช้ให้เกิดประโยชน์ในเรื่องการติดต่อสื่อสาร ประการที่ 6 ไม่ต้องรอให้ขอความช่วยเหลือ ไม่ต้องบอกให้มาช่วยหรอกครับ เห็นปุ๊บ ดูท่าทาง ดูชีวิตประจำมาแล้ว เดินเข้าไปช่วยนะครับ ก็ไม่เห็นบอกแล้วจะช่วยยังไง ถ้าพูดอย่างนี้บ่อยๆนะ ตรงกันข้ามเขาก็จะรู้สึกไม่ดี คุณน่าจะเรียนรู้ซึ่งกันและกันสามีภรรยาหรือลูกหลานเองคนในครอบครัวเองก็ต้องดู ว่าทำกิจกรรมอะไร ก็เข้าไปช่วยซะ บางทีไม่จำเป็นต้องบอกหรอกครับ ก็เรียกว่าเป็นสัญชาตญาณเป็นสำนึกดี เขาเรียกว่าเป็นสามัญสำนึกดีไม่ต้องรอให้บอกถึงไปช่วย เช่นฝ่ายหนึ่งกำลัง ทำความสะอาด นะ ดายหญ้า หรือกำลังทำความสะอาด บริเวณมันค่อนข้างต้องใช้เวลาพอสมควร เราก็ไปช่วย แต่ถ้านิดๆหน่อยก็ไม่เป็นไร นะฮะเก็บปัดกวาดถูที่มันจะต้องใช้เวลานานหรือกินเวลา พื้นที่กว้างขวางเราก็ไปช่วยเหลือ การยกการถือนู่นนั่นนี่ก็จำเป็นต้องสังเกตครับคนในครอบครัวต้องสังเกตเป็นการแสดงมิตรภาพที่ดี เรียกว่าใส่ใจเอาใจใส่ ไม่ต้องรอให้บอก เดินไปช่วยเลยครับยกเดี๋ยวยกให้ เดี๋ยวถือช่วย มาพ่อช่วยแม่ช่วยให้หนูช่วยคนให้ผมช่วยทีครับฝึกครับ และหัดสอนลูกหลานให้พูดคำว่ามีอะไรให้ช่วยบ้าง บางทีเป็นงานต้องสุ่มเสี่ยง เช่นงานซ่อมแซม งานโยธา ที่จำเป็นจะต้องใช้แรงมากลูกหลานก็จะไม่กล้าเข้าไปช่วยเหลือ อันนี้จำเป็นก็ถ้าบางเรื่องก็ต้องบอกนะครับ ข้อที่ 7 อย่าผัดวันประกันพรุ่ง ครอบครัวจะอบอุ่นได้ อย่าผัดวันประกันพรุ่ง ทำมีอะไรที่จะทำวันนี้ทำให้เรียบร้อย เว้นแต่ว่าพรุ่งนี้มันงานเยอะหรือมันติดขัดนู่นนั่นนี่ก็พยายามผัดไปวันพรุ่งนี้ได้แต่ทำวันนี้ให้เต็มที่ นะโกรธกันก็อย่าผัดวันประกันพรุ่งพอขอโทษได้ก็ขอโทษ พอขออภัยได้ก็ขออภัย นะอย่าเอาชนะค้าขานกัน ความร้าวฉานความไม่สบายใจจะเกิดขึ้นในครอบครัว ประการที่ 8 อย่าอายที่จะแสดงความรัก การยิ้มใส่กัน การทักทายกันกับคนในครอบครัว สวัสดีครับตอนเช้าสวัสดีแม่สวัสดีพ่อลูกๆสวัสดีลูก ให้คุ้นเคยครับ ถ้าเราคุ้นเคยกันนี่ท่านผู้ชมทั้งหลาย มันจะเกิดความเคารพ เกิดความเกรงใจ เกิดการให้เกียรติ เกิดความรักที่มันอบอุ่น เกิดความเชื่อมต่อ ก็เรียกเกิดความเชื่อมสัมพันธ์รักในครอบครัวให้อบอุ่น จะทำอะไรก็เกิดความเกรงใจให้เกียรติ เรียกว่าไม่อายที่จะแสดงความรัก ยิ้มทักทายถามกัน บางครอบครัวก็โอบกอดกัน บางครอบครัวหนักๆก็หอมแก้มกันก็ทำได้คนในครอบครัวไม่ได้น่าเกลียด เพราะว่าเราอยู่ด้วยกัน จับมือมาเป็นลูกหลานก็โอบกอดลูบหลัง ก็เขาเรียกสัมผัสรัก ให้ครอบครัวมีสายใยแห่งความอบอุ่น แห่งความเอื้ออาทร ความเข้าอกเข้าใจ ให้เกิดขึ้นในครอบครัว และประการที่ 9 ใช้หลัก4ยอท่านผู้ชมทั้งหลาย ทำให้ครอบครัวอบอุ่นและมีความสุข 1. ยอมให้ ยอมให้ คือยอมที่จะให้เกียรติ ให้ความรักให้ความเคารพ ยอมให้คำพูดดีๆนะยอมช่วยเหลือ ยอมที่จะประหยัดมัธยัสถ์เรื่องที่ดีนะครับยอมให้กัน ยอมที่จะให้แสดงความคิดเห็น ยอมรับความคิดเห็นยอมรับความรู้ยอมรับความสามารถยอมรับพ่อแม่ทั้งสองฝ่าย ยอมรับความรู้ตำแหน่งยศศักดิ์ทุกอย่างอยู่ในครอบครัวต้องยอมรับกันได้ 2. ยอมเงียบ บางทีเนี่ย อาจจะ หงุดหงิดเครียดกับงาน ประจำกลับมาบ้านอาจจะรู้สึกอารมณ์ไม่ดี เราก็หัดสังเกตเราก็เงียบซะ ไม่เข้าไป ต่อล้อต่อเถียงหรือไม่เข้าไปก็เรียกว่าไม่ไปรบกวนเขา ให้เราก็อยู่เงียบๆบ้างดูจังหวะ หรือบางทีเกิดทะเลาะกันพูด 2-3 คำพอละเงียบเดินหนี ไม่พูดละ รอจังหวะดีๆค่อยเข้าไปง้อหรือเข้าไปทำความเข้าใจ ประการที่3คือยอมแพ้ คนในครอบครัวเนี่ยถ้าเอาชนะคะคานกันเนี่ยไม่มีความสุขหรอกท่านผู้ชมทั้งหลาย ยอมแพ้กันบ้าง ให้เขาชนะบ้าง บางทีเรารู้เขารู้หน่อยหนึ่งเขาอาจจะอยากรู้บ้างก็ให้เขาพูดบ้างยอมให้เขาพูด ยอมให้เขาวิจารณ์ ยอมให้เขา แสดงอารมณ์บ้างนะแต่ว่าเราก็ช่วงจังหวะดีๆก็หาโอกาสคุยกัน ให้เข้าอกเข้าใจกันลักษณะขอคำปรึกษาเพราะนั้น ต่อมาก็คือยอมรับความแตกต่าง ความแตกต่างมีทุกคนโทษทีคนละพ่อคนละแม่มาแต่งงานอยู่ด้วยกัน จะให้เห็นเป็นในเรื่องเดียวกันทุกเรื่องเหมือนเลข11ไม่ได้หรอกท่านผู้ชมทั้งหลายอาจจะมีแตกต่างบ้าง แต่สองฝ่ายก็ต้องยอมรับความแตกต่างซึ่งกันและกันก่อนที่เราจะตกลงปรงใจแต่งงานเป็นสามีภรรยาสร้างครอบครัวด้วยกัน ก็ต้องยอมรับความแตกต่างของสามีของภรรยา เพื่อที่จะมีช่องว่าง มีช่องที่จะ เขาเรียกว่าหารสอง เห็นดีเห็นงามเห็นเหมาะเห็นควรด้วยกัน ยอมรับความแตกต่าง และยอมรับความคิดยอมรับบุคลิกภาพยอมรับวิธีเลี้ยงดูอุปนิสัย ยอมรับให้ได้ทุกเรื่อง แต่ก็ต้องเปิดใจนะต้องเปิดใจกัน คือ ติกันได้ เบรกกันได้ห้ามกันได้เตือนกันได้ทั้งสองฝ่าย ฉันจะเป็นเบรกที่ดีสำหรับเธอ ฉันจะเป็นคันเร่งที่ดี อะไรที่มันดีๆก็เติมเต็มกัน เราก็จะอยู่ได้อย่างมีความสุขครอบครัวมีความสุขเหมือนพ่อแม่มีความสุขก็จะส่งผลไปถึงลูกๆในครอบครัวญาติผู้ใหญ่ในครอบครัวให้ความรักให้ความเข้าใจและที่สำคัญ มีธรรมะไปเติมเต็มคือมีเมตตาธรรมมีความปรารถนาดีซึ่งกันและกันหวังดีต่อกัน แม้อาจจะมีเรื่องที่มัน ปัญหาอุปสรรคในครอบครัวก็หันหน้าคุยกันครับ ปรึกษาหาทางออกทางเลือกที่ดี โอกาสที่ดีมีความสุขก็จะกลับคืนมาสู่ครอบครัวได้อย่างแน่นอน ขอบคุณอนุโมทนาบุญทุกคนทุกท่านที่ให้เกียรติรับชมรับฟัง คลิปธรรมะ สาระธรรมะดีสาธุโขโมทนาพาให้ชื่นจิตราบรื่นปรีเปรมเกษมสันอายุมั่นขวัญยืนทุกคืนวันทรัพย์อนันต์โชคทวีมั่งมีเอ่ย เมตตากดไลค์กดแชร์กดติดตาม เพื่อต่อเติมเสริมแต่งสติปัญญาและสร้างบารมีไปพร้อมๆกันเจริญพร